เห็นแล้วเห็นทะเบียนรถแล้ว
สวัสดีจ้าอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
โอ้อยู่ครับผม โชคดีเลยวันนี้ลุงพลอยู่
มาหาลุงป้านะคะ
<laughs>
คุณแม่มาหาลุงป้าอยู่ที่นาลุงพล
นครหลวงเวียงจันทร์ใช่ไหมเสืออ่านถูกไหม โอ้เสืออ่านถูกด้วยคุณผู้ชม
นี่ลูกปู จำได้หมดเลย
จำได้หมดเลยจำเสือจำปุ๊ได้ด้วย โอ้ดีใจดีใจครับผมนะฮะ
ประจ
<laughs> เข้าร้านกาแฟได้เลยนะครับ นั่งในห้องแอร์เย็นๆเลยครับผม <laughs> ห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
มามาสองคันรถเลยเหรอ
ครับผม
แม่แม่มาหาลุงพลป้าแตนนะคะ อยู่ มาสองคันรถเลยนะคะ เข้าร้านกาแฟแล้วนะคะ
มาถึงถามเลย ลุงพลอยู่ไหมลุงพลอยู่ไหม <laughs> อยู่ครับผม <laughs>
ไปเข้าข้างในเลยค่ะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ห้องน้ำตรงไปเลยครับผมเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
รู้จักทุกคนเลยนะคะ
อ้าวโป๊ะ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  โป๊ะโป๊ะ จ้าแม่ขอบคุณมากค่ะ ค่ะเชิญนั่ง จ้าเชิญนั่งข้างในเลยค่ะเชิญด้านใน
เอฟ ซี จากสปปลาว นครหลวงเวียงจันทร์
มาสองคันรถเลยนะคะ มาหาลุงกับป้า
นี่อ่านออกปะเนี่ยตัวหนังสือเขาเนี่ย นครหลวงเวียงจันทร์เออโอ้ทะเบียนสวย
นครหลวงเวียงจันทน์
เลขสวยเลขสวย เอาเพื่อนขยับรถ
อ่ะย่าทำอะไรอยู่
คุยโทรศัพท์
ให้ให้ให้เรานะ ให้น้ำเราเนี่ย
น้ำตาไหล
เออ กอดลุงน้ำตาไหลเลย
ครับ
ค่ะร้านกาแฟ ลุงคนมา
ครับผม
หมดแล้ววันนี้ลุงคนเลยหมดกับหมดเวทแล้ว
เอฟ ซี น้ำตาไหลเลย เห็นลุงป้า เห็นลุงน้ำตาไหลเลย คุณแม่น้ำตาไหล
เชิญด้านในเลยนะคะ
คุณแม่ดีใจน้ำตาไหล
ถึงสานิก
วันนี้ศาลอุทธรณ์ครับ อุทธรณ์วันที่สิบสามสิงหานี้ครับ
FC ดีใจน้ำตาไหลเมื่อเจอลุง
อันอันพอเด็กน้อยค่อยว่าโอ้ยอันค่อยได้เห็นลุงพูดเนี่ยนะค่อยจะไปซอยแล้วหรือว่า
ครับ
จะอยู่อันกกอกขนาด
ไปครับสวัสดีครับ
แล้ว ยังได้กับกาแฟบ้าน
จ้ะสั่งได้นะคะคุณแม่
เออไปห้องน้ำ ไม่ให้เราดีใจจ้ะ
ล้ำให้อันนี้ตอนนั้นแต่โดนๆเออ
อ๋อเคยติดต่อมาให้รำแล้วบอกแม่อ๋อ
อ่าเคยติดต่อมาให้ลำ
ครับ
ตอนนั้น
ครับ
สองทาง
สวัสดีจ้า อยู่กับสมร ชาแนล FC มาหาป้าลุงนะคะ อยู่วังปู่ปาริจิตนะคะ อืม ดีใจด้วยนะคะ
ไทยที่ลุงพลแล้วเนี่ยนะ เกือบร้อยปี พันปีนะ
สาวเรือน้อย
ได้แล้ว กดไลค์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  กดไลค์เด้อกดไลค์เด้อ อย่าโป้นะอย่าโป้แน่ โอเคโอ้ยงามงาม
สวยทุกคนค่ะ FC แม่แม่สวยทุกคนนะคะ
ก็มาก็มาลูกหลาน
มาร้านกาแฟใหม่
คุณแม่คนบอกยอมรับเลยนะ ถ้ามาจากลาวเนี่ยผิวดีกันทุกคนเลยเนาะ ลูกสาวหลาน ดีค่ะ เป็นลูกไผ่เพิ่นนี่แหละ เลย เป็นลูกไผ่เพิ่นเลยนี่
สวยทุกคนค่ะ ป้าก็สวย
อยู่ออฟฟิศค่ะอยู่ออฟฟิศแม่แม่สร้างทีมเหรอค่ะ โอ้อยากเบิ้ง อยากเบิ้งอยู่ออฟฟิศค่ะอยู่ออฟฟิศ นู่นน่ะก็ เอาสั้น สั้นนั่นเนี่ยคนพัก พักกันค่ะ ไปเบิ้งคุณแล้วเนาะ เออแต่ว่ามัน มีรัดยาวมากเลยมันติดติด อาจารย์กระดำ
กาแฟก็เปิดใหม่ ร้านกาแฟเปิดใหม่
ได้หลังไม้คู่บ่า อีตัวคู่บ่าได้ไก่โม ไปส่งคนแบบนึงน่ะ เขาน่ะกินแต่อันนี้คู่บ่าแล้วไม่ไก่โม
ฮะไปฉัน ฉันเพล
ไปเที่ยวไหน
อ๋อ
ฮะจะไปเที่ยวไหนต่อ
เอาไปใส่
ชาเขียวปั่นค่ะ
ไป
เดี๋ยวก็เย็นอย่างเดียว
เหลือชาเย็นอย่างเดียวจะเสร็จแล้วค่ะแม่
มาประเดิมร้านกาแฟใหม่ให้คุณลุงคุณป้าด้วย
จ่ายเงินเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อยเลยจ้า
ทำเวลาจับไว้โอเค
หนึ่งสอง
ทำเวลาจับไว้
สวยทุกคนค่ะ
หนึ่งสอง โอ้สวยมากเลย
กดไลค์ค่ะกดไลค์
กดไลค์กดไลค์ยกโป้เลย
ไลค์ค่ะค่ะค่ะเขียว
โอเค
ขอบคุณครับ
มายามไม่มายามไม่
ครับ
อยู่อเมริกาแล้วกลับมาเยี่ยมบ้านเวียงจันทร์
FC มาใน อเมริกา มาเยี่ยมบ้านประเทศ ลาวนะคะเวียงจันทร์
อันนี้แชร์ให้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกให้มันส่งให้มัน
แม่แม่ยังหาโทรศัพท์อยู่
ได้แล้ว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 ค่ะ
ไปขึ้นรถไปเลย
เด้อบัดนี้เด้อค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะผูกพามานั่งก่อนเลยว่าอยาก
ครับ ครับ
ลาวลาวเบิร์ด แขกแขกบอลก็อยู่ลาวนะ
พี่แอนให้ยูทูบ
เดี๋ยวรู้ไทยให้ให้ให้ไม่ไม่สอนตาบุญแม่มัน ไปทางนั้นด้วย
แม่ไปครับ
ด้านนี้เนี่ย
หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสาม
ตอนตอนลงได้ค่ะตอนขึ้นตอนขึ้นตอนขึ้น
พระนั่งนั่งกัน ก่อน
หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ ตอนตอนลงได้ค่ะตอนขึ้นตอนขึ้นจะยากเนาะ
ทำมาด้วยเด้อป้าแตนเด้อเด้
ครับ
ขอบใจละลายค่ะอยู่ดีไม่แห้งค่ะอยู่ไม่แห้ง
อ
พระนั่งหรือนั่งคันไหน
ขอบคุณหลายๆค่ะ
คันนี้ก่อนใช่ไหมพระ
ค่ะขอให้โชคดีค่ะขอให้โชคดี คันนี้จะมีคนหนึ่งเออองค์หนึ่ง
ครับ
เอาไปต้องต้องทัน
ครับครับก่อนครับ
ให้พาประทันสังเกต นั่งปลอดภัยนะคะ อ่าหน่อย
เดินทางปลอดภัยครับ
เนี่ยได้ไปสองแก้ว
ขอบคุณค่ะแม่
โชคดีครับ
ค่ะ
ประตูเปิดซ้ายเปิดขวาด้วย
หน้าตาคล้ายกันหมดเลยนะ แล้วผิวเนี่ยเหมือนกันเลยนะ
เหมือน เหมือนจะเป็นญาติพี่น้องกันหมดหรือเปล่าเนาะ
เหมือนแบบ
อ๋อประตูของลุงเปิด
ของลุงเปิดฝั่งนู้นแต่อันนี้เปิดฝั่งนี้
เพราะคนไทยต้องไปอีกเอง
นี่ตรงนี้ค่ะไม่ได้ ขนาดไม่มีที่นั่งนี่นี่ที่บอกพิเศษนี่ โอ้
ครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
<laughs>
นี่
ข้างหลังนะ บ๊ายบายเพื่อนแดง
บายบาย <laughs> กรีดขากันใหญ่
เหมือนวัยรุ่นเลยกรีดการ์ดเหมือนวัยรุ่นเลย
สดใส อารมณ์ดี นี่แหละ
กรีดการ์ดเหมือนวัยรุ่นเลย
เคล็ดลับง่ายๆต้องอารมณ์ดี
คุณ
ป้าเห็นแล้วป้าชอบมากเลย
คุณแม่ทั้งหลายกรีดการ์ดเหมือนวัยรุ่นเลย
คนจะยิ้มน่ารักมากแล้วก็แก้มป่องด้วย ผมขาวยังหน้าเนียนอยู่อ่ะจริงค่ะยอด
คุณคุณแม่ คุณแม่จะให้ดอลลาร์นั่นแหละกอดลุงร้องไห้เลยตั้งแต่มาถึงเนี่ย
เหรอ ทะเบียนทะเบียนก็สวยด้วย อืม ป้าชอบมากป้าดู
ก็เป็นความประทับใจที่